สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูนะคะ วิธีการที่จำนวนเต็มลบกับเศษส่วนนะคะ จะเป็นของระดับเด็กป สี่ ห้า หก นะคะ วันนี้ครูจะยกตัวอย่างนะคะ ทั้งหมด หก ข้อเป็นการลบ สาม ข้อและการบวก สาม ข้อนะคะอ่ะเรามาดูค่ะนะคะจำนวนหนึ่งนะคะก็คือเป็นจำนวนเต็มเนาะลบกับเศษหนึ่งส่วนเก้านะคะ ก่อนอื่นให้เราเอาตรงนี้เลยค่ะหนึ่งนะคะ มาคูณกับเก้าก่อนนะคะ เก้าคูณหนึ่งได้เก้าเห็นไหมคะเก้าลบหนึ่งเหลือแปดค่ะ แปดส่วนเก้าตัวล่างใส่เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ หกคูณกับสาม หก สาม สิบแปดค่ะ สิบแปดลบห้าเห็นไหมคะสิบแปดลบห้าเราก็จะได้สิบสาม ข้างล่างใส่ตัวเดิมค่ะส่วนหกนะคะต่อไปค่ะเช่นเดียวกันค่ะ เอาสี่คูณห้าหรือห้าคูณสี่ก็ได้นะคะห้า สี่ ยี่สิบค่ะใส่ยี่สิบลบสองนะคะยี่สิบลบสองก็จะได้คำตอบเท่ากับสิบแปดนะคะสิบแปดส่วนห้านะคะ อ่านี่คือการลบนะคะจำนวนเต็มลบกับเศษส่วนต่อไปมาดูวิธีการบวกค่ะจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนนะคะก่อนอื่นเราก็เช่นเดียวเอ่อเช่นเดิมค่ะ เอาจำนวนเต็มคูณกับตัว ส่วนข้างล่างก่อนนะคะคูณเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งกลายเป็นยี่สิบสองส่วน สาม นะคะ อ่า ต่อไปค่ะเอาแปดคูณสี่ค่ะ แปด สี่ สามสิบสองนะคะบวกกับสองเป็นสามสิบสี่ค่ะ ส่วน สี่ค่ะเห็นไหมคะตัวล่างจะใส่ตัวเดิมหมดเลยนะคะต่อไปค่ะข้อสุดท้ายนะคะ หกคูณเก้านะคะเก้า หก ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกสี่เป็นห้าสิบแปด นะคะส่วนเก้า อ่าเห็นไหมคะเราก็จะได้คำตอบขึ้นมาไวขึ้นนะคะถ้าเป็นตามหลักการที่ตามโรงเรียนเขาสอนเนี่ยเขาจะให้เรารับรู้ไว้เลยว่าตัวส่วนข้างล่างนะคะเราจะมาดูตัวอย่างเนาะอ่ะมาดูตัวอย่างข้อนี้กันก่อนนะคะจำนวนหนึ่งนะคะลบ หนึ่งส่วนเก้านะคะถ้าตามหลักโรงเรียนที่โรงเรียนสอนเนี่ยเขาจะให้เรารู้ไว้เลยว่าข้างล่างก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะคะหาตัวที่มาคูณนะคะให้ฐานล่างเท่ากันนะคะก็ได้การคูณเก้าเข้าไปทั้งตัวบนตัวล่างเห็นไหมคะคำตอบที่เราได้ก็คือเก้า หนึ่ง เก้านะคะข้างล่างเป็นเก้าเหมือนกันอยู่แล้วนะคะนี่เห็นไหมคะลบหนึ่งส่วนเก้านะคะครูเคยสอนเด็กๆไปแล้วนะคะว่าถ้าตัวล่างเนี่ยก็คือตัวส่วนเนี่ยนะคะมีค่าเท่ากันแล้วเราจะดึงมาหนึ่งตัวนะคะข้างบนบวกลบกันปกติเลยนะคะเก้าลบหนึ่งก็เหลือแปดเห็นไหมคะคำตอบตรงกันเลยแต่วิธีการด้านบนที่ครูสอนวันนี้นะคะจะเป็นทริคที่ไวมากนะคะจะทำให้เราทำข้อสอบได้ไวโอเคค่ะจบคลิปนี้แล้วนะคะ